อยู่กันครบเลยนะ
โอเคนะ
เข้าไปเลยไหมครับหมวด อืมใจเย็น รอคำสั่งเสียงกิ๊กก่อน สัตว์กิ๊กแล้วลุย ไอ้เลี่ยมตามจับตัวมึงยากเหลือเกิน
โอ้โหมาทำไมช่วงนี้
ไม่
นี่ ตาเนี่ยแดกทั้งจานเลยเนี่ยหกเต็มเลยเนี่ย
กูยืนฟังอยู่ตั้งนานแล้ว เปิดนี่ยังไงก็ต้องมีสี่
ไม่มีผมคัดอย่างนี้หกอย่างเดียว
มึงจะมาลั้นกูเซ่ ยุทธจักรเนี่ยกูเดินมาก่อนมึงนะไอ้เลี่ยม
ถ้ามีสี่ผมโดนจับไปโรงพักเลยถ้ามีหกปล่อยผมไหมล่ะ
มึงท้ากูเหรอ
เออ
มึงเออใคร
ครับ
ดีลองเปิด
หก เห็นไหมเรียบร้อยนะผม
เดี๋ยว ลองเขย่าใหม่สิ มึงไส้แตกแน่ กูแทงไม่เลี้ยง เต็งสี่สี่พัน
เป็นไม่เล่นน้อยๆก่อนล่ะทีละห้าร้อยสามร้อยก่อน
ต้องเข้าใจนะไอ้น้อง เวลาพี่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย พี่ทุ่มสุดตัว
เดี๋ยวทีหลังอย่าขยุมเสื้อผม
ทำไมอ่ะ
มันยับ
ขอโทษ
เป็นสี่สี่พัน เปิดแล้วนะ
เฮ้ย พี่ <laughs> เป็นคนลงทุนพี่ต้องเปิด <laughs> บังไงแล้ว ไม่น่าเชื่อ สี่หนีรอดการจับกุมไม่ได้ยังไงวะ
เรียบร้อย <coughs> หมดเลยสี่พันทีเดียวเลยนะไปไปโรงพัก
เดี๋ยวค่อยไป อืมจะรีบไปไหนเล่า โรงพักแค่นี้เอง จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลย
อ่าอ่าให้โอกาสนะครั้งเดียวนะ อ่าลงดิ
รับจำนำของไหมล่ะ
มีอะไรมาจำอ่ะ
นาฬิกาเอาไหม โอ๊ย
มีอะไรนักหนาเนี่ย
มึงจับกูทำไมเนี่ยกูตำรวจนะเนี่ย
ตำรวจพ่อของแต่งตัวเงี้ย
ฮ่า เวลากูแต่งตัวดีก็กลัวกู พอกูนอกเครื่องแบบตบกูเป็นเพื่อนเล่นเลยให้กูถูกเปิดนี้ก่อนเถอะ เดี๋ยวกูจะถ่ายชุดมาจับมึงกูจะไปแถลงข่าวที่บอชน
พูดเฉยๆเปิดเปิด
เอามือไว้ที่อื่น สวยแล้ว ออกอะไรเนี่ย
ไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยจะไปไหนเล่าให้แก้ตัวก่อนเดี๋ยวมึงกินกูไปหมดตัวแล้วนะ
โอ้โหนี่แกไม่รู้กี่ตาแล้วเนี่ย
มึงจะเบี้ยวกูเหรอเอาตังค์กูขึ้นมาเฮ้ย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 หยุดหยุด
ไปไป
มึงตบกูทำไมเนี่ย
ทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะครับ
ก็กูปั้มกับมันเนี่ยมันฉีกเสื้อผ้ากูขาดหมดไม่ต้องพูดมาเอาไอ้พวกนี้ไปโรงพัก
ได้ครับเอาไปเอาไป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 
ไอ้เหลี่ยม มึงเจอกับกูแน่